เรียนรู้ก่อนจะผิดทาง แค่เชื่ออย่างนั้น เรียนรู้ไปด้วยกัน จะพบเส้นทาง เรียนรู้ไปกับเราครอบครัวฟิดู
อัปเดตสถานการณ์กับ Fidu Daily สำหรับในวันนี้นะครับ ต้อนรับกับวันอังคารที่ 28 ตุลาคม เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อจาก Weekly Recap สำหรับใน Weekly Recap นะเผื่อใครหลายๆคนลืมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป Recap ของ เมื่อวันเสาร์ก่อนเนาะในส่วนของปฏิทินสำคัญทางเศรษฐกิจครับ เรามีนัยสำคัญที่ 4156 และเนื่องจากราคาในวันจันทร์ไม่สามารถผ่าน 4156 ได้ step จึงเป็นแบบนี้
ยังมีโอกาสที่ถ้ายืน 4,154 ไม่ได้ จะเกิด panic ที่ราคาทิ้งตัวลงไปอีกนะครับ จะเกิด panic ที่ราคาทิ้งตัวลงไปอีก โดยนัยยะสำคัญคือถ้าราคาหลุดต่ำกว่า 4,014 ถ้าราคาหลุดต่ำกว่า 4,014 นะครับ จะทำให้รูปแบบความต่อเนื่องของราคาทำงาน
เอาละเดี๋ยวเรามาติดตามกันดีกว่าว่ารูปแบบความต่อเนื่องที่ทำงานหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะเฉลยออกมาแล้วในวันจันทร์นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนิดหนึ่งสำหรับในวันนี้นะครับ มีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในเวลา 3 ทุ่มกับตัว Richmond Manufacturing Index นะครับดัชนีอุตสาหกรรมโดย Richmond นั่นเอง แล้วก็ CB Consumer Confidence ซึ่งเขาคาดการณ์ไว้ว่าจะเป็นการ tentative นะ เนื่องจากสถานการณ์ของ US Government Data นะครับ impact by the shutdown นั่นเองนะ government shutdown นั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์ในปัจจัยเชิงเทคนิคกันครับ เนื่องจากว่าปัจจัยเชิงพื้นฐานนะครับ ไม่ได้สนับสนุนแต่อย่างใด แต่ประเด็นสำคัญที่น่าจับตาในเทศกาลฮาโลวีนนี้นะครับ กับอาทิตย์นี้เลยนะ ตัวเลขสำคัญที่อยากให้ทุกคนเฝ้าระวังและติดตามเป็นพิเศษคือในเวลาตี 1นะครับของวันพฤหัส ต้อนรับกับเทศกาลฮาโลวีน 30 ตุลาคมเลยนะครับ กับการประกาศ Federal Fund Rate หรือการประกาศอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายจากธนาคารกลางสหรัฐนั่นเอง ซึ่งมีแนวโน้มนะครับที่เฟดจะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายจาก 4.25% เหลือ 4.0%นะครับ และถ้าหากมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายจริงๆนะครับ จะส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันกับดัชนีดอลลาร์ได้รับอานิสงส์ในการดีดตัวกลับขึ้นมานั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราไปติดตามปัจจัยเชิงเทคนิคกับวันนี้กันก่อนเลยกับ 28 ตุลาคมนะครับ มาที่ Trading View นะฮะ จากรูปแบบพฤติกรรมราคาเกิดรูปแบบความต่อเนื่องหรือ continue pattern นะครับ จากกรอบ sideway ในกรอบ 4,000 จนถึง 4,157 นะครับ ตอนนี้ราคา break out ลงมาแล้วนะครับ จากกรอบการ break out ของทิศทางราคาที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะ วันนี้ฝั่ง sell มีความได้เปรียบนะครับ จากเส้นฟ้าแนวรับเก่าเปลี่ยนเป็นแนวต้านใหม่นะครับ ราคาแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านแบบนี้นะ ราคาปรับตัวลงมาได้แบบนี้ ด้วยรูปแบบราคาครับ ราคามีโอกาสปรับตัวลงไปพักฐานต่อนะ โดยมีเป้านัยสำคัญ 3,891 3,816 และ 3,775 นะ แต่นัยสำคัญคือ high เดิมครับ high เก่าเนี่ยจะอยู่แนวรับบริเวณ 3,890 นี่คือนัยยะแรกที่จะมีการดีดตัวได้นะครับ แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงระยะดีดตัวครับ เนื่องจากว่า order block เก่าหรือ swing ก่อนเกิด new high นะครับ ราคามีแรงซื้อสะสมในกรอบบริเวณ 3,946 ถึง 3,976 ในโซนระยะ 3,000 จุดตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะเกิดการ sideway และตั้ง swing low ได้เลยภายในวันนี้เช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเก็งกำไรในวันนี้ฝั่ง sell ได้เปรียบนะ ฝั่ง sell ยังมีความได้เปรียบอยู่ แต่ถ้าราคาไม่สามารถปรับตัวลงไปต่ำกว่า 3,947 ได้นะครับ ถ้าหากราคาไม่สามารถต่ำกว่า 3,947 ได้เมื่อเกิดการตั้ง swing low ให้ระวังนะครับกำไรแล้วปิดทำกำไรด้วยนะ อย่าเพลินนะจ๊ะ อย่าเพลินนะ เนื่องจากว่าอาจจะเกิดแรงดีดนะครับ จากสัญญาณการกลับตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับในวันนี้มุมมองราคายังคงปรับตัวลงต่อได้นะครับสำหรับใครที่จะเข้าเก็งกำไรควบคุมความเสี่ยงที่ 3,995 นะครับ เปิดออเดอร์ sell เก็งกำไรได้ในวันนี้นั่นเอง เอาละไปกันต่อที่ผลิตภัณฑ์ถัดไปนะฮะ BTC USD สำหรับ BTC USD นะฮะ เหมือนจะย่อเป็น double top แต่ไม่เกิดนะฮะ ราคาเป็นลักษณะของ continue และลากเลยขึ้นต่อนะครับ จากการลากเลยของ continue pattern มาดูนิดนึง ราคาณขณะนี้ เรียกได้ว่ากลับขึ้นไปยืนแนวรับที่เป็นจุด breakout เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปแบบการยืนพฤติกรรมราคาแบบนี้นะครับ ยังเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้ทิศทางของ Bitcoin ปรับตัวขึ้นต่อได้อีกนะฮะ โดยสามารถกลับตัวขึ้นไปทดสอบ 121,000 ได้นะ นี่คือรูปแบบที่เขาไปต่อได้นะครับ ขานรับกับการเตรียมปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายด้วย แล้วรูปแบบถ้าเราสังเกตนะ price action ของ Bitcoin up trend อะ up trend up trend นะครับ up trend ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นจากรูปแบบการเกิด up trend ของพฤติกรรมราคาแบบนี้นะครับ แน่นอนแหละ ฝั่งซื้อมีความได้เปรียบนะ แล้วราคาสามารถเหยียบ high เก่าที่เป็นสัญญาณการกลับตัวในบริเวณ 113,600 ได้อีกด้วย แสดงว่าเขาก็ยังทำสวิงนะครับ ขึ้นไปปิด order block หรือปิด fair value gap ในกรอบ120,000ได้อีกด้วยนะครับ มีระยะการปรับตัวมากถึง 6,000 จุดให้ได้พิจารณานะครับ หากเห็นการสัญญาณการตั้ง swing low นะครับ ก็เป็นระยะที่เหมาะที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับ ควบคุมความเสี่ยงที่ 12,700 นั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าระยะความเสี่ยงนี้คุ้มค่ากับการลงทุนมากพอสมควรนะ Risk 2,000 จุดนะครับ มี TP 6,000 จุดนี้อัตราส่วน 1 ต่อ 3 นะ แน่นอนว่าไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันข้อมูลและทัศนะเสมือนหนึ่งเล่าให้ทุกคนในครอบครัวฟังนะครับ ถ้าเห็นว่าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ไปกันที่ USO USD สำหรับในวันนี้กันบ้าง uptrend แข็งแรงนะครับ uptrend อยู่ uptrend ต่อและยังคง uptrend ต่อไปนะครับ ก็ รูปแบบพฤติกรรมราคาครับ หลังราคาปรับตัวขึ้นไปทำ all time high แต่สำหรับ USO USD ในวันนี้สิ่งที่น่าสนใจคือด้วยรูปแบบของ price pattern เริ่มเกิดสัญญาณของ reversal pattern แล้วแหละ เพราะว่ามันเกิด QM นะทุกคน แสดงว่าในส่วนของ USO USD วันนี้นะครับ มีโอกาสย่อตัวลงมานะ มีโอกาสย่อตัวลงมานะครับ อาจจะย่อตัวลงมาทดสอบกรอบ 59.1 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับ ถามว่าโห แล้วมันมีโอกาสย่อตัวแบบนี้ sell ไหม ถ้าจะ aggressive ในการเก็งกำไรสามารถพิจารณาเปิด order sell ได้นะครับ โดยนะครับควบคุมความเสี่ยงไว้ที่บริเวณ head นะ 62.80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แล้วก็วางระยะ TP ไว้ที่ 59.20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ทีนี้ถ้าในฝั่งของปัจจัยนะครับ ถ้าเราพิจารณาจากปัจจัยพื้นฐาน เนื่องจากเข้าไตรมาสที่ 4 แล้วเนี่ย ประกอบกับการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายจากเฟดนะครับ จริงๆ วิธีที่ดีกว่าคือเรารอซื้อหลังการตั้ง swing low นะครับ เรารอราคาย่อลงมาในกรอบ 59 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและหาจังหวะเข้าซื้อจะมีความได้เปรียบมากกว่า ถามว่าอยาก sell ลงมาทำได้ไหมทำได้ครับ ถ้าต้องการจะเก็งกำไรสั้นๆ ตามรูปแบบของ price pattern นะครับ เข้าที่ไหล่ stop ที่หัวตามรูปแบบของ Quasimodo นะครับ ก็สามารถเล่น order sell ได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่ถ้าต้องการจะลงทุนระยะกลางเราไม่อยากกังวลกับความผันผวนมากนักนะครับ รอราคาย่อลงมาเพื่อหาจังหวะการเข้า buy รอบใหม่ ก็จะได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะครับ โอเค น่าจะได้ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับสำหรับการประกอบการวางแผนก่อนการตัดสินใจซื้อขายและในแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับ ก็กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆกับ Fidu Daily ได้นะ ทุกๆวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับ กับ Fidu Daily ของครอบครัว Fiducenterz นั่นเอง สำหรับวันนี้ขอนักลงทุนทุกๆท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ สวัสดีครับ